ดูดวง random นะคะ วันนี้แพรจะทำไพ่เล่าเรื่องไปดูกันนะคะว่าเรื่องจะเป็นอย่างไร ดูได้ทุกเพศทุกวัย เหมือนกับเขาคนนี้นะคะ เขาน่าจะมีการเริ่มต้นอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแล้วในชีวิตนะ การเริ่มต้นของเขาเนี่ย เขามั่นใจได้ว่าสิ่งที่เขาเริ่มต้นนั่นน่ะ มันน่าจะส่งผลที่ดีต่อชีวิตของเขา เขามั่นอกมั่นใจว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้น ในการเริ่มต้นนั้นน่ะ มันมีในเรื่องราวของตัวงาน แล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์นั่นแสดงว่าระหว่างที่คุณกับเขาได้ห่างกันไปนั้นน่ะ เขามีการเปลี่ยนแปลงตัวเอง หนึ่ง การงานของเขาอาจจะเปลี่ยนจากที่หนึ่งไปสู่อีกที่หนึ่ง หรือมีการโยกย้ายตำแหน่ง จนไปอยู่ในตำแหน่งที่ดีอ่ะ มันเป็นในช่วงของจังหวะชีวิต Wheel of Fortune อ่ะ ก็คือมันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว แล้วก็เป็นอะไรที่คุณน่ะตั้งตัวไม่ทัน คุณมองว่าที่ผ่านมาทำไมดูเขาไม่ได้ติดต่อสื่อสารกับคุณ แล้วทำไมเขาถึงได้หาย หายไปยาวนานเกินกว่าที่คุณจะคาดเดาได้ว่าเขาหายไปทำอะไร ซึ่งก่อนหน้านั้นน่ะไม่เคยหายไปนานได้ถึงขนาดนั้น อ่ะ หนึ่ง เข้าใจได้ว่าเขาอาจที่จะงานยุ่งก็ดีที่เขาขยันในการทำงาน เพื่อไปสู่อนาคตที่ดี การเงินที่ดี คุณก็เข้าใจได้ว่า อืม เมื่ออนาคตเขาดีนั่นหมายถึงว่าสักวันหนึ่งความพร้อมของในความสัมพันธ์มันน่าจะเกิดขึ้น แต่สิ่งที่ได้นั่นก็คือ มันยิ่งทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันห่างไกลแล้วก็ห่างไกลไปกว่าเดิมเยอะเลย มันเกิดขึ้นแบบกระทันหัน The Tower แล้วก็ The Sun แต่ถ้า The Tower อยู่ข้างหน้า The Sun เนี่ยนะมันน่าจะดีกว่า แต่ทีนี้มันกลับกลายเป็นจากที่เคยดี มันเปลี่ยนแปลงไปเป็นคนละเรื่อง นั่นแสดงว่าคนคนนี้เขาได้มีการได้ยื่นสัมพันธ์ให้กับความสัมพันธ์ใหม่ คนที่เขาได้เลือกแล้วนั่นเอง ซึ่งทำให้คุณมองว่าคนคนนี้เขาอ่ะมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะไม่มีใคร แล้วก็เข้าใจได้ว่ามันจะต้องมี เพราะถ้าไม่มีนั่นแสดงว่าเขาจะต้องมาทำงานในความสัมพันธ์กับคุณอ่ะมากมากกว่าเดิม
ทางนี้
เพราะที่ผ่านมาคุณกับเขาอ่ะสานสัมพันธ์กันมันจะเป็นคนรักกันอยู่แล้ว เหลืออีกนิดเดียวนะ แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปแบบนั้นน่ะ ใจเขาคิดว่าไงอ่ะ ใช่ เจ็ดดาบกับ Temperance แต่ก่อนคุณมองว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะพูดจาดีตรงชัดเจน คุณกับเขาเข้ากันได้ดีจนคุณมองว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันใกล้เวลาที่จะลงตัวกันแล้ว คือการที่ได้สถานะมาคบกันเป็นแฟนอะไรแบบนั้นน่ะ แล้วอยู่ๆเขาก็เปลี่ยนไปเจ็ดดาบ ช่วงที่เขาห่างไปนั้นน่ะ เขามีการได้ไปพบได้พูดจาได้คุย แล้วก็ไปให้ความสัมพันธ์กับอีกคนหนึ่ง ซึ่งคนคนนั้นน่ะอาจจะเป็นคนที่อยู่ในแวดวงเดียวกับเขา หรือการทำงานที่เดียวกับเขาก็ได้ เลยทำให้ตรงเนี้ยเป้าหมายเปลี่ยนไป เท่ากับเขาไปเลือกคนอื่น นี่ไง จริงๆด้วย เป็นรักต่างวัย แล้วก็ไม่ใช่คุณ เป็นคนที่อยู่ใกล้ตัว อาจจะรู้จักกันมาเนิ่นนาน ในสิ่งที่เขาเลือกนั้นน่ะ เขามั่นใจณตอนนั้นว่า เขาได้เจอสิ่งที่ดี สิ่งที่ใช่แล้ว ส่วนตัวคุณ คุณก็เฝ้ารอว่าเมื่อไหร่เขาจะมา เขาจะทำงานในความสัมพันธ์ สักทีหนึ่ง ซึ่งรอ รอแล้วก็รอเล่า เฝ้าแต่รอ ก็ไม่เห็นทำอะไรเลย แล้วก็มานั่งคิดตระหนักรู้ ตกตะกอนความคิดว่า อืม ทุกอย่างตอนเนี้ย มันเหมือนกับเราเข้าข้างตัวเองทั้งหมดเลยว่าเขาอะมีเรา เขาแค่ไปทำหน้าที่ เขาแค่ไม่มีเวลา เพราะต้องการโฟกัส ในหน้าที่การงานให้มากขึ้น แต่จริงๆแล้วไม่น่าจะใช่อะ มันน่าจะเป็นในเรื่องราวของการที่เขาอะไปเริ่มความสัมพันธ์ใหม่ซึ่งไม่ใช่คุณ แต่คุณน่ะไม่ได้คิดที่จะเริ่มความสัมพันธ์กับใครเลยอะ เพราะคุณมองว่าเขาอะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณแล้ว แล้วก็ไม่เคยเผื่อใจให้กับใครเลยซะด้วยซ้ำ ใครมามอบความสัมพันธ์ให้ก็ไม่เอา เพราะคล้ายๆกับว่า The Empress คนเนี้ย เจอ The Emperor ที่พึงพอใจแล้วอะ แล้วก็เข้าใจได้ว่าสักวันหนึ่งมันจะต้องเกิดขึ้นจริงในเรื่องราวของความสัมพันธ์ จะต้องได้อยู่เคียงข้างกัน ใช้เวลาร่วมกัน เป็นแบบคนรัก อืม เฝ้ารอถนอมจิตใจ ทำตัวเองให้ดี รักตัวเองมากพอเพื่อดึงพลังงานเขา ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเป็นผลดีในความสัมพันธ์เนี้ย แต่สิ่งที่ได้นั้นก็คือ กลางคืนคุณนอนคิดมาก คุณกังวลใจว่า คนคนนี้ ปกติจะต้องมีการพูดคุยกันใช่ไหม เดี๋ยวนี้หายไปเลย เขาจะยุ่งทำงานทั้งวันทั้งคืนเลยเหรอ เอางานกลับมาทำที่บ้านละสิ โอ้ คงจะเครียดมากนะ เป็นห่วงสุขภาพเขาอีกต่างหาก แต่ตัวเขาอ่ะ เขาทำคุณในรูปแบบที่สิบดาบไง คุณเจ็บไม่ได้รู้ตัวว่าเนี่ย เขามีคนของเขาไปแล้ว เขาไม่ได้ทรมาน เขาไม่ได้เครียด เขาไม่ได้แย่ ชีวิตของเขาอ่ะดีกว่าคุณซะด้วยซ้ำ เพราะเขามีคนอยู่เคียงข้างเขา สิ่งที่เขาไปเลือก เขาไม่เคยหันหลังกลับมามองคุณเลย ณ วันวันนั้น เขาเข้าใจว่าเขาได้เจอสิ่งที่ใช่แล้ว แล้วเขาก็มั่นใจมากๆว่า มันจะต้องดี แล้วก็จะต้องดีมากๆ เขาพร้อมที่จะเดินหน้าในความสัมพันธ์เนี้ย แบบเต็มที่เลยนะ แล้วก็คาดว่าความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย มันเป็นอะไรที่เหมาะเจาะลงตัวกับเขาแล้วล่ะ อืม แต่ของคุณเป็น The Moon กับสามดาบ แล้วก็กลายเป็นหนึ่งเหรียญ นั่นเท่ากับว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะ ก็อยู่ในขั้นตอนของคนคุย ยังไม่ได้พัฒนา แล้วก็หยุดนิ่ง อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วตอนนี้กลายเป็นสามดาบ กลายเป็นความสัมพันธ์ซ้อน ซึ่งไปซ้อนเขาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ ทั้งๆที่มาก่อนซะด้วยซ้ำ แต่ด้วยที่เขาไม่ได้เลือกเรา แล้วเราก็ไม่ได้รู้ไง มันเลยกลายเป็นในลักษณะแบบนั้นน่ะ แล้วเขากับคนของเขาตอนนี้เป็นอย่างไรที่เขาเลือก ก็ดีนะ Chariot King of Pentacles สามถ้วย เขาก็อยู่กันแบบมีความสุข พูดคุยกันเป็นแบบคนรัก แบบเพื่อน แบบคนรัก อะไรแบบนี้อยู่ด้วยกัน เจอกันบ่อย ไปเที่ยวไหนด้วยกัน ใช้เวลาร่วมกัน อืม ส่วนตัวคุณก็ได้แต่นั่งเฝ้ารอ แล้วก็เมื่อไหร่นะ เขาจะมา แล้วก็รู้สึกเบื่อ เบื่อกับการรอ ซึ่งมันไร้ซึ่งจุดหมายอะ และการที่เขาจะกลับมาเหรอ ยังไม่เห็นวี่แววเลย ว่าเขาจะมาหาเมื่อไหร่ เพราะไม่มีการได้พูดคุยหรือมีการได้บอกกล่าวกันเลยว่าจะมาหา รอวันแล้ววันเล่า แล้วก็รอเป็นแบบบางครั้งก็ไม่อยากที่จะท้อ แต่ก็ท้อใจเหลือเกิน เพราะมันเป็นการรอที่เรารู้แต่ฝั่งของเราไง แต่ไม่รู้ฝั่งของเขาเลยอะ ว่าเขาจะมาหาเราได้เมื่อไหร่ คุณน่ะแอบคิดด้วยว่าเขาอะเป็นคู่รัก twin flame เป็น soulmate หรือเป็นเนื้อคู่ซะด้วยซ้ำ ได้เจอคนที่ใช่ แต่อาจจะยังไม่ใช่วันที่ใช่ แต่สิ่งที่เขาเลือกนั้นน่ะ มันเป็นสิ่งที่เขาทำร้ายคุณโดยที่คุณไม่ได้รู้ตัว แต่เขาก็ถือว่าคุณและเขามันอยู่ในขั้นตอนของการเรียนรู้อะนะ เขาก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกใครก็ได้ เพราะการที่เขาเลือกใครนั้นน่ะ มันก็คือในเรื่องราวของความคิดส่วนตัวของเขาก็น่าจะได้ เขาอาจจะคิดอะไรหลายอย่างว่า เออ อาจจะอยู่ใกล้กัน มีอะไรที่จูนกันง่าย พบเจอกันง่าย และที่สำคัญก็คือเขามีใจให้อะ และความสัมพันธ์ของเขาอะ เขาก็คิดด้วยว่ามันดีแล้ว มันคือที่สุดของเขาแล้ว ไพ่ The World กับไพ่แปดเหรียญน่ะ คงไม่มีอะไรที่พลิกผันไปมากกว่านี้แล้ว แล้วก็มั่นใจได้ว่าเขาเจอคนที่ใช่ ความรู้สึกของเขาจะคล้ายๆกับตอนที่คุณน่ะรู้สึกกับเขาแบบนั้นน่ะ แต่คุณกลับกลายเป็นอยู่ตรงกลาง คือโดดๆเลย แต่เขากับคนคนนั้นน่ะสานสัมพันธ์กันนะ และ Judgment กับไพ่ห้าดาบ แล้วก็ Devil แต่เชื่อไหมว่าการที่เขาอะมองคุณเอาไว้ เขาไม่ได้คิดที่จะหันกลับมา หรือคิดไว้เผื่อใจว่าถ้าสักวันหนึ่งความสัมพันธ์อันนั้นเป็นไปไม่ได้ หรือเขาเลือกคนผิดเขาจะกลับมาหาคุณเปล่า แต่เขามองว่ามันจะไม่มีวันนั้น เออ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันจะไม่มีความผิดหวัง มันจะไม่มีความเสียใจ เพราะเขาจะทำให้มันดี แล้วก็ดีที่สุด แล้วมันจะเป็นไงอะ คิดว่าเขากับคนคนนั้นน่ะ แรกๆมันก็โอเคนะ เนี่ยสิบถ้วยมันก็ดูดี มันก็อะไร คุยกันเข้ากันได้ทุกอย่าง แต่พอนานไปนานไปเนี่ย เหมือนกับความสัมพันธ์เนี้ย ต่างคนต่างมีกำแพง แล้วก็พูดจาแรงๆใส่กัน จนกระทั่งเขาเนี่ยรู้สึกเหนื่อยล้าเหลือเกินว่า ทำไมเวลามาเจอกันเนี่ยไม่พูดจากันให้ดีๆ ทำไมจะต้องพูดจาถกเถียงกัน หรือเขาคนนั้นน่ะที่เขาไปเลือกนั่นน่ะ พยายามที่จะ control ความสัมพันธ์เนี้ยให้ยอมเขา แล้วก็จะเป็นคนที่ถ้าเรียกร้องอะไรแล้วจะต้องทำให้กับเขา ถ้าทำให้ไม่ได้นั่นคือจะต้องมีประเด็น หรือค่อนข้างที่เอาแต่ใจมากๆ เลยทำให้คนคนเนี้ย คนที่คุณดิวอยู่เนี่ย เขารู้สึกว่าไม่โอเคเลยอะในสิ่งที่เขาเลือก แล้วทีเนี้ยเขาก็มีความรู้สึกว่าไง เขารู้สึกว่าเขานึกถึงคุณนะ นึกถึงคุณในรูปแบบที่ว่าคุณยังอยู่ตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวยังไงคุณก็คงให้โอกาส คุณก็คงยังไม่ตัดเขาหรอก และที่สำคัญก็คือ เขายังมั่นอกมั่นใจว่า คุณยังไม่มีใคร เพราะคุณน่ะมองว่าเขาเป็นตัวจริง ทำไมทีวันนี้นึกได้อะ ทำไมทีที่ผ่านมาถึงได้ลืมไปอะ ก็เพราะว่าตอนนั้นน่ะ เขาค่อนข้างที่จะเห็นแก่ตัว แล้วก็สองดาบนั่นก็คือลังเล ยังไม่มั่นใจหรอกว่าสิ่งที่เขาวางจากคุณไปนั้นน่ะ มันจะไม่โอเคเหมือนกับทุกวันเนี่ย เขาเข้าใจว่าเขาน่าจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว และมันก็จะต้องเป็นแบบนั้น แต่สุดท้ายท้ายสุด มันไม่เป็นในแบบที่เขาคิด และเขาก็คิดว่าคุณ คุณก็คงรออยู่ตรงนั้นแหละ คุณจะไม่ไปไหน คุณก็คงจะเชื่อในสิ่งที่เขาพูดทุกอย่างในคำพูดประโยคสุดท้ายที่บอกว่า งานยุ่งงานเยอะ ชีวิตมีปัญหา ที่หายไปก็เพียงแค่ไปแก้ไขปัญหานั้นๆ แล้วตอนนี้ก็แก้ไขเสร็จแล้วไง ก็เลยจะหวนกลับมา ใช่ แล้วก็จะมามอบความรักให้กับคุณไง มันเป็นอะไรที่น่าปลื้มใจไหมอะ เขาคิดว่าคุณรู้สึกว่า คุณปรารถนาเขามาก ไม่ว่าเขาจะหายไปนานสักแค่ไหน ไม่ได้ติดต่อ คุณก็ยังคงรออยู่แบบนั้น ใช่ไหม คิดว่าไม่น่าจะใช่แล้วนะ ในสิ่งที่เขามองเอาไว้อะ กับสิ่งที่คุณเป็นตอนเนี้ย คุณเป็น Strength Strength ก็คือแบบ โอ้ รู้หมดทุกอย่างแล้ว ทุกอย่างมันกระจ่างขึ้นมาด้วยความรู้สึก โดยไม่ต้องมีใครมาบอกหรอก คุณวิเคราะห์เองจากระยะเวลาการหายไปของเขา การไม่เหลือเยื่อใยนั้นๆน่ะ แล้วตอนนี้คาดหวังว่ากลับมาแล้วคุณจะให้โอกาสยังเหมือนเดิมยังเฝ้ารอเขาเหรอ ไม่ใช่แล้ว เพราะอะไร เพราะตอนนี้ชีวิตคุณเปลี่ยนใหม่แล้ว คุณไปสู่จุดที่มันดีแล้ว คล้ายๆกับว่า Justice คุณได้มีการตัดสินใจในรูปแบบของการใช้ชีวิตของคุณ ไม่ว่าจะเป็นการที่ไปทำงานที่ใหม่ การศึกษาต่อ หรือว่าการที่มีอะไรในชีวิตที่ทำมากขึ้น ทำด้วยความพยายาม ทำด้วยความสนุกสนาน จนมันเป็นผลดี หรือที่หนักไปกว่านั้นคือคุณได้เจอคนที่ใช่ของคุณแล้วด้วย ตอนนี้คุณก็กำลังดิวดิวอยู่ อาจจะเป็นคนในแวดวงเดียวกับคุณน่ะ ซึ่งเขาเข้ามาด้วยความชัดเจนแล้วก็มองเห็นคุณค่าของคุณในลักษณะที่เป็น The Emperor ซึ่งมันจะแมทกับ Strength มากนะ มันถึงได้ขึ้นไพ่ The Lover เพราะฉะนั้นคนคนนี้เขาเดาทางได้ผิด เพราะคุณไม่เหมือนเดิมแล้ว คุณเปลี่ยนไปแล้ว เขามั่นหน้ามั่นโหนกของเขาจนเกินไป เขาคิดว่าเขาเป็นเก้าถ้วย ยังไงคุณก็ต้องมีใจแล้วก็ให้โอกาสเขาเหมือนเดิม แต่คุณเปลี่ยนไปแล้ว คุณไม่เหมือนเดิมแล้ว คุณมาพร้อมกับความมั่นคง แล้วก็ความมั่นใจว่าตอนนี้ฉันได้เจอในสิ่งที่ฉันปรารถนาเรียบร้อยแล้ว และฉันก็มีความสุขแล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องการถึงกลับมาก็ไม่เหมือนเดิมแล้ว ไม่ได้รู้สึกเหมือนกับแต่ก่อน แต่ก่อนคุณอาจจะเป็นคนที่เฝ้ารอ แล้วก็ได้แต่คาดหวังว่าทุกอย่างมันจะดี โดยไม่มองคนอื่นเลย แต่ตอนนี้เปลี่ยนไปแล้ว คุณได้เปิดใจยอมรับกับความสัมพันธ์ใหม่ๆ แล้วก็ได้เจอความสัมพันธ์ที่ดีเรียบร้อยแล้ว สำหรับบางคนนะ แต่บางคนก็อยู่เป็นแบบ staying แบบเนี้ย อยู่แบบไม่มีใครแต่โคตรมีความสุขอะ เพราะว่าไปใช้เวลาในการทำงาน ในการทำในสิ่งที่ตัวเองรัก ตัวเองชอบแบบนั้นนะคะ เดี๋ยวทีนี้ลองเอาไพ่นางฟ้าดู
ข้างซ้ายข้างขวา
ไพ่นางฟ้าบอกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นยังไง ครั้งใหม่เนี่ยเท่ากับว่าสิ่งที่คุณไปร้องขอมาเขาจัดให้อาจจะเป็นสิ่งที่คู่ควรสำหรับคุณ แต่ในครั้งแรกคุณเข้าใจว่าน่าจะเป็นเขาใช่ไหม
ไปปิด
แต่เผอิญไม่คู่ควรกับคุณไง
ล้าง
เขาก็เลยปัดไป
ใส่
ให้ไปทำอย่างอื่น หรือด้วยตัวของเขาเองนั่นแหละ
ล็อกไว้
ที่ไปเลือกอย่างอื่น ไม่เหมาะสม เขาไม่ใช่คนที่คู่ควรกับคุณ
ตั้งแต่ไม่รู้ว่า
จนกระทั่งคุณรอคอย ได้เจอคนที่ดีคนที่ใช่มาพร้อมกับการเงินที่ดี และจะได้สานสัมพันธ์กัน ใช่ เป็นการเรียนรู้ในวันที่ตัวคุณเองรักตัวคุณเองมากๆ เข้ามาในลักษณะที่ว่าคุณคาดการณ์ไม่ถูกเลยอะว่าคุณจะได้เจอคนคนนั้น แล้วคุณก็ได้เจอด้วยพลังงานของการรักตัวเองนั่นเอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณเฝ้าปรารถนาเฝ้ารอคอยนั้นน่ะ มันเป็นสิ่งที่เหมาะสมสำหรับคุณ เพราะคุณน่ะเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับความรัก แล้วก็คบใครก็คบทีละคน ไม่ได้คบในลักษณะที่ว่า รักเผื่อเลือกเหมือนกับเขา เขาเป็นคนที่อะไรก็ได้ ที่ง่ายๆ ที่คิดว่าไม่ต้องทำงานเยอะในความสัมพันธ์ แล้วเป็นยังไง มันก็ไม่เป็นไปอย่างที่เขาคิด เพราะมันไม่ได้เริ่มจากหัวใจ มันเริ่มจากความ ง่ายๆ แล้วมันก็ ไปง่ายๆแบบนั้น มันไม่ได้มีความผูกพันกัน เท่ากับว่าสิ่งที่เขาเลือกนั้นน่ะ มันไม่ดี มันไม่เหมือนกับคุณ ในวันที่เขาปล่อยมือคุณไป เขาได้พลาดสิ่งที่ดีละนะคะ วันนี้ก็จบแล้วสำหรับ Random ขอขอบคุณมากนะคะ ที่มารับชมรับฟัง ขอค่าครูโดยการกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ดูโฆษณาไม่กดข้ามนะคะ คลิปเก่าๆดูได้ไม่มีวันหมดอายุ เพราะว่าเป็น Timeless วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ